ใหม่ ดาวิกาใส่ชุดลาเท็กซ์รัดแนบแน่น เต๋อ ฉันทวิชช์ถึงกับร้องโอ้โห ใหม่ ดาวิกานางเอกสาวที่เหมาะกับฉายา เอล เอส จริงๆ เพราะไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาใส่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าสวยไปหมดทุกลุค กับลุคล่าสุด มาในลุคผีเสื้อสาวแสนสวยต้อนรับวันฮาโลวีน ซึ่งชุดของใหม่ในปีนี้เป็นชุดลาเท็กซ์รัดรูป แนบแน่น เข้ากับรูปร่างดีๆของใหม่ หุ่นดีสวยเป๊ะ ไร้ที่ติจริงๆ เรียกว่าถ่ายมุมไหนก็ออกมาสวยแซ่บสุดปังจริงๆ มีแต่คอมเมนต์ชมหุ่นของใหม่ และผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ชาวเน็ตก็พากันกดไลค์ให้ใหม่หลายแสนคน รวมถึงหวานใจหนุ่มเต๋อ ฉันทวิชช์ที่เข้ามาคอมเมนต์ลากเสียงยาวว่าโอ้โห